พาไปดูนิดนึงครับเมื่อวานนะครับนี่ครับฟูมิโอคิชิได้ขึ้นไปพูดที่สภาคองเกรสด้วยนะฮะฟูมิโอคิชิดะนะครับนายกญี่ปุ่นนะครับมีโอกาสได้ขึ้นได้รับเกียรตินะฮะไปอยู่ในสภาคองเกรสแล้วก็พูดด้วยนะฮะสิ่งที่ฟูมิโอคิชิดะพูดเนี่ยก็บอกง่ายๆเลยนะบอกว่า US not alone in holding world order นะครับก็บอกว่าอเมริกาเนี่ยไม่ได้อยู่เพียงลำพังนะกับการจัดระเบียบโลกนะใช้ว่าจัดระเบียบโลกดีไหมนะ world order นะฮะก็ตามนั้นคือญี่ปุ่นอยู่เคียงข้างนะครับไปด้วยประกาศอยู่ในสภาคองเกรสพอสมควรหลังจากนั้นนะก็มีการถ่ายรูปร่วมกันและนี่ฮะเป็นรูป สามชาติด้วยกันนี่อเมริกาญี่ปุ่นแล้วก็ฟิลิปปินส์นะฮะก็ร่วมกันนะฮะจาก world order ก็ชัดเจนนะฮะตอนนี้เขาก็สีกันอยู่พอสมควร